แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้เป็นฝ่ายเริ่มเกมครับ คากาวะ วิดิส คาเล็ก คาเล็กส่งให้เอฟรา ไม่ผ่าน ได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่ง แอชชียังโดนแซะริชาร์ด ยายาตูเล่ แบรี่ครับ แบรี่ส่งให้บอลโลเตลลี่บอลโลเตลลี่ลากไป ส่งให้แบรี่แบรี่ส่งให้กากุโลยิงเข้าไปแล้วครับลูก 1-0 ครับ แป๊บเดียวเท่านั้นครับ กองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผิดพลาดนะครับ ทำให้โดนลงโทษไปครับ อันแล้วนะครับทีนี้ก็ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะทำยังไงครับ เมื่อโดนยิงลูกแรกเร็วเหลือเกิน โฟดินาน คาเล็ก ลูนี่นานี่คากาวะลูนี่สโคชิ่งกันอยู่นะครับสโคไม่ผ่านยายาตูเล่ ตูเล่ส่งให้อันกูโล อันกูโลส่งให้โบโลเตลลี่ เจอวิดิตอันกูโลอันกูโลยิง DKR ครับ รับสบายครับ โยนไปให้ราฟาเอล ราฟาเอลส่งให้นานี่ นานี่เจอคีชี่คีชี่ไม่ผ่านครับคีชี่ล็อกได้ และลูกนี้ก็ฟาวครับ ไม่ได้เปรียบครับ กรรมการบอกเบาหน่อยครับ เล่นแรงเกินไป ข้างหน้าอาจจะไม่รอดนะครับ คีชี่เปิดไป โบโลเตลลี่ส่งให้แบรี่ แบรี่ส่งให้ซิลวา ซิลวาเปิดให้ริชาร์ดไปด้านขวา ริชาร์ดส่งให้แบรี่ ริชาร์ดอีกครั้งหนึ่งเปิดให้อันกูโลและแบรี่จะยิง ลูกนี้ ยังไงครับ มีการฟาวครับ แมนยูได้เปิดขึ้นไปข้างหน้า คาริก เอฟล่าเอฟล่าไปด้านขวา เอฟล่ารอคาริกเปิดเข้ามา ไม่ผ่านครับ ยายาตูเล่ได้บอล กำลังจะบุกครับสวนกลับเร็วครับ อันกูโลเจอวิดิตอันกูโลส่งให้โบโลเตลลี่โบโลเตลลี่หลอก โบโลเตลลี่ ว่าไงครับลูกนี้ เป็นจุดโทษครับ โหไม่น่าเชื่อครับ ไม่มีสิทธิ์อ้อนวอนอะไรครับลูกนี้ครับ นัสลีครับจะเป็นผู้ยิงจุดโทษ แล้วก็ยิงเข้าไปแล้วครับ ง่ายๆครับนิ่มๆครับผม โหถ้าเป็นอย่างนี้ก็ แมนซิตี้จะเล่นสบายมากขึ้นนะครับ แมนยูก็จะต้องเล่น เปิดแรกอย่างเดียวแล้วมีสิทธิ์สวนกลับโดนอีกลูกก็เป็นได้นะครับ ฟอร์ดินาน แบรี่ทำสโคร์ครับฟาวครับบอลโลเตลลี่กลับลงมาได้แล้ว สโคจะได้เปิดฟรีคิกขึ้นไปสโค วิดิต คากาวา ซิลวาเปิดให้อันกุโล แล้วลูกนี้ยังไงครับ นัสลี่ หลุดราฟาเอลมา ดาดซ้ายลงนะครับ นัสลี่ติดราฟาเอลครับลูกนี้จะได้เป็นลูกทุ่มของแมนซิตี้ครับ ขีชี่เปิดเข้าไป ติด เปิดเข้าไปก็ยังติดอยู่ นานี่ ไม่มีใครเติมนะครับราฟาเอล นานี่ คากาวา ลูนี่ ไม่ผ่านครับแบรี่กำลังจะสวนกลับเร็วครับ แบรี่ดึง จังหวะ ยายาตูเล่เปิด ให้โบโลเตลลี่ไม่ผ่านครับสโคฟอร์ดินานคากาวา จะส่งให้แอชชียังก็ไม่ถึงครับ เลยไปถึงโจฮาร์ดดิชาร์ด ยายาตูเล่ ไม่ผ่านครับคาลิกตัดบอลมาได้ คาลิกรอเพื่อคากาวาคาลิกทำชิงวันทูสวยงามมากครับแต่ก็ไม่ผ่านกองหลังครับแน่นมากครับวันนี้ นาซารี อันกุโล อันกุโล อันกุโลติดครับลูนี่ได้บอลแอชชียังคากาวาคากาวารอฟาวครับลูกนี้ครับ เป็นลูกฟรีคิกครับของแมนยู คากาวาเปิดไป แอชชียังได้โอกาสแต่ก็ยังยิงไม่ดีครับ ไม่ผ่านโจฮาร์ดลูกนี้ยิงเบาเกินไปครับ แมนซิตี้จะได้บุกอีกครั้งหนึ่งไปด้านขวา เข้ามากลางแล้ว อันกุโล โบโลเตลลี่ ไม่ผ่านนะครับ แอชชียังคากาวา คากาวาส่งให้แอชชียัง ส่งให้ลูนี่ เปิดให้นานี่ไม่ผ่านครับติดคอมพานีครับ นัสลี่มงให้อันกุโล ยายาตูเล่ ซิลวา นัสลี่ครับมาทางซ้ายโล่งรอเพื่อน คีชี่ ยายาตูเล่ ซิลวา ซิลวาสับขาหลอก ไม่ผ่านเอฟล่า แมนยูจะสวนกลับครับ ลูนี่ลูนี่ยึกยัก นานี่นานี่ไม่ผ่าน ยังได้บอลอยู่นานี่เปิดแอชชียังแอชชียังเปิดข้างในแล้วยิงเข้าไปแล้วครับ ประตู แรกของเกมในวันนี้ของแมนยูนะครับ ทำให้พวกเขามีความมั่นใจมากขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพช้าครับ ว่าเขายิงกันยังไง ถือว่าเป็น ความผิดพลาดของแมนซิตี้นะครับที่เคลียร์ไม่ขาด และปล่อยให้ แอชลีย์ยังเปิดมาเข้าขาลูนี่ครับลูนี่ก็ยิงซัดไปไม่เหลือครับลูกนี้ สวยงามครับ เอาละครับแมนซิตี้ทำไงครับ ยายาดูเล่ ริชาร์ด ไม่ผ่านครับคากาว่าดับเครื่องชนนะครับลูกนี้ ฟาวครับ แมนซิตี้ได้เปิดเข้ามาครับ เปิดเข้ามาแล้ว ฟอร์ดินานยังเคลียร์ออกไปได้ครับทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีครึ่งแรกครับ ลูนี่ครับ เปิดให้แอชชียังไม่ล้ำหน้าครับลูกนี้ครับลูกนี้ว่ายังไงครับ ลูกนี้เรียบร้อยครับตีเสมอครับ โอ้โหฟุตบอลเป็นไปได้ครับ นำ 2-0 ตอนนี้เสมอ 2-2 แล้วครับตอนนี้ครับแมนยูกลับมาแล้วครับ ดูครับลูกนี้ครับ เปิดให้เอชชียังครับแล้ว เอชชียังลากเข้ามาแต่เย็นมากครับแล้วส่งให้ลูนี่ยิงนิ่มๆครับ โอ้โห ลุ้นแฮตทริกนะครับลูนี่ครับ แมนซิตี้ก็ต้องบุกขึ้นหน้าบุกต่อไปครับ ฮันสกูโล หลอดให้โบเลติลี่ว่าไงลูกนี้เดี๋ยวยิงติด DKR ครับ ถ้าลูกนี้เข้าก็ เหนื่อยครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คากาวะโมงออกไป จบครึ่งแรกแล้วครับ พักสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาดูครึ่งหลังต่อ มาชมครึ่งหลังกันต่อเลยครับ แมนซิตี้จะได้เป็นฝ่ายเคลียร์ครับ เอสคอร์ต เปิดขึ้นไปให้นัสลี่ นาซาลี่ส่งให้แองโกโล ข้ามฟากมาฝั่งขวาริชาร์ดเปิดโด่งขึ้นไปให้บอลโลเตอรี่ ไม่ผ่านติดคางคาว่าแล้วตอนนี้แมนยูได้สวนกลับ ลูนี่ นี่รอเพื่อน สักโคโดนแซะ เปิดให้สักโคได้อีกครั้งหนึ่ง สักโคจะเปิดได้ไหม สักโครอเพื่อน ส่งให้ราฟาเอลเปิดเข้ามา ล้ำหน้าครับ ลูกนี้ครับล้ำหน้า แมนซิตี้จะได้เปิดขึ้นหน้า คลีชี่ แบรี่ ส่งให้เอสแอนกูโลยิงเรียบร้อยครับ สวยจริงๆครับลูกนี้ครับ ต้องยอมรับเลยครับ แมนยูจะทำไงครับตอนนี้ก็นั่งกันไม่ติดแล้วครับกองเชียร์ คาริกสโก ลาฟาเอล นานี่ คากาวะ คากาวะหลุดมาแล้วคากาวะยิงสโคยิง ลูกนี้ น่าเสียดายมากครับ ไม่เป็นประตูนะครับ เกมผ่านไป55นาทีแล้วนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังนำอยู่ครับ ยายาตูเล่ ริชาร์ดโดนแซะ แต่ยังได้เปรียบอยู่ครับ ดูนี่ ส่งให้คากาวะตอนนี้คากาวะหลุดมาแล้ว3-2 3-2แล้วยังไงลูกนี้ กองหลังยังเคลียร์ไม่ได้ทันครับ ไม่งั้นอะไรยุ่งนะครับ คอร์เนอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมงไม่ถึงครับ อันกูโรจะสวนกลับเร็วอันกูโร3-2โบโลเตลลี่ แบรี่ ซิวา ไม่ผ่านเฟรดินา ลาฟาเอล เปิดขึ้นมาข้างหน้าคากาวะมง ติดเอสคอร์ตครับ แบรี่ เอสคอร์ต ยายาตูเล่อันกูโรโบโลเตลลี่แล้วยิงติด DKR ครับ ยังไม่หลับนะครับวันนี้ DKR โดนไป3เม็ดแล้วครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็ต้อง คิดแล้วครับว่าทำไมกองหลังถึงรั่วขนาดนี้ เอฟล่า คาลิก เอฟล่าอีกครั้งลูนี่ ยิงติด โบโลเตลลี่ 4-5ครับ ไม่ไหวครับแบรี่ นัสลี่ พิชี่ ส่งให้นัสลี่ด้านซ้ายแล้วจะเปิดได้หรือไม่ โดนชนครับลูกนี้ครับ ฟาวครับ มีสิทธิ์ลุ้นแล้วครับตอนนี้ ถ้าลูกนี้ได้ก็ปิดฝาโลงกันเลยครับ เกือบได้ครับ DKR ปัดมาออกมาได้ แล้วเฟรดินาลูกนี้ยังไงเตะเคลียร์ออกไปก่อนเลยครับให้มันพ้นหน้าประตูไป เป็นลูกทุ่มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคากาวะ อาชียังไม่ผ่านครับ อาชียังคากาวะเอฟล่าครับเปิดให้อาชียังได้เปิดครับ จะเปิดได้ไหมเปิดไปแล้วติดกองหลังครับ โบโลเตลลี่ได้บอล จะสวนครับแต่สวนไม่ได้คาลิกมา แซะไว้อยู่ เปิดขึ้นหน้ามาให้ซิลวา ซิลวาหลอกได้หนึ่ง โบโลเตลลี่ ทักษะโบโลเตลลี่สุดยอดจริงๆครับ ยายาตูเล่ ติดครับ แอชชียังให้คาลิก คาคาว่าเปิดให้เอบรา เอบราให้แอชชียังแล้วให้นานี่ลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับ ทำยังไงครับ ลูนี่ไม่ถึงครับ ทีนี้จะโดนสวนแล้วครับโบโลเตลลี่ โบโลเตลลี่นาซารี นาซารีนาทีที่81นะครับตอนนี้จะทำยังไงครับแมนยูครับ อันกุโล แล้วปล่อยให้โล่งอย่างนี้ก็โดนสิครับเกือบครับ นิดเดียวเองครับ ถ้าลูกนี้ยิงเข้าไปก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้วครับ นัสลี่เปิดมุมมาติด แล้วยิงซ้ำไม่ได้ครับ โอ้ แมนยูต้อง แน่นกว่านี้นะครับไม่งั้นโดนอีกลูกนึงคือจบเลยครับ ตอนนี้ยังไม่แน่นอนครับฟุตบอล อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเวลายังไม่หมดครับ นานี่ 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 ราฟาเอล ไม่ผ่านครับ ซิวาจะสวนกลับเร็วครับอันกูโล1-4ครับ ยังไงครับ บอลโลเตอรี่ไม่ได้ครับ วิดิตแย่งบอลมา นานี่ เปิดไม่ผ่านครับ แลกกันครับตอนนี้ครับ89 นาทีแล้วครับทดเวลา1 นาทีครับเกมของครึ่งหลัง แมนยูจะทำได้ไหมครับเสมอครับ ลูกนี้ใครได้ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ครับแล้วเปลี่ยนตัวครับ แมนซิตี้ครับเปลี่ยนตัวแล้วลูกนี้ เปิดเข้ามาก็ได้ corner อยู่ครับ ตอนนี้ครับ อยู่ที่แมนซิตี้แล้วครับว่า จะตั้งรับและต้านทานไว้ได้หรือไม่ พอดีนานวง ลูกนี้เกือบเข้าครับ จะจบเกมครับผม แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด3-2ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ชมผมภาพฟุตบอลนะครับขอบคุณมากครับ